Like Nastya.
มันทำจากลูกกวาด
เย้
นี่ก็ทำจากลูกกวาดเหมือนกัน จมูกก็ด้วยนะ ว้าว โอ้
Ah.
ยินดีต้อนรับสู่แคนดี้แลนด์ ว้าว ว้าว
นี่นะ เย้
เฮ้อ
เก็บขึ้นมาเลยจ้า ใกล้ถึงแล้ว
ว้าว
สุดยอด
โอ้ บ๊ายบาย หวัดดี เราอยู่ไหนกันเนี่ย นาสยา นาสยา ลูกอยู่ไหน
หนูอยู่นี่
นาสยา โอ้ อยู่นี่ไง ไปไหนมาฮะ โอ้ ออกมาได้แล้ว
เฮ้ย
Hello? Hello?
ว้าว ยินดีต้อนรับ
Mm.
ระวังนะนั่นกิ้งก่า อร่อยไหมเนี่ย
Next video.
โอเล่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  เฮ้ยออกไปจากหน้าจอนะ ออกไปได้โปรดอะไรเนี่ยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย โอ้ โอ้ มันเล็กเกินไป
เบื่อจังเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ยหยุดเถอะนะ ออกไปเถอะได้โปรด อย่ากวนฉันเวลาดูฟุตบอล โอ้ดูสิดูสิโอ้ไปเลยไปเลยไปเลย อะไรกันนี่มันของผู้หญิงนี่
รถฉัน
เอา
เอามา ไม่เอามา
พวกเธออย่าทะเลาะกัน หยุดนะ โธ่แพ้แล้ว
ขอของเล่นให้พวกเราหน่อยสิ
ขอของเล่นหน่อย ของเล่นอะไรล่ะ โอ้ ไปกัน ไปเลย ฉันมาอยู่ในนี้นะ มาช่วยหน่อย เข็นไป เรียบร้อย เด็กๆ เด็กๆมานี่ ดูสิเรามีอะไรให้ เป็นไง เจ๋งไหม
เจ๋ง นาแซ่ไปไหน หายไปไหน เคอยู่ไหน
นั่น เอาละเด็กๆ ตอนนี้มาปิดตากันนะ ฮ่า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 
ของฉัน สุดยอดเลย
พ่อของเราเยี่ยมที่สุด
ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณครับคุณพ่อ ด้วยความยินดีจ้า